สวัสดียามเช้าครับพ่อพี่น้องเอฟซีที่รักและเคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหลงป่าหากินหาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพ่อพี่น้องมาเก็บเห็ดนะครับ แต่ไปเก็บมาแล้วล่ะครับ เอาโทรศัพท์ไว้รถข้างนอกป่านะครับ นี่ครับ เก็บมาแล้ว ผลงานรอบแรกครับ ออกมาเปลี่ยนที่ใส่ครับ เอามาเปลี่ยนกะต่า กระดับกะต่ามันหน่อยนะครับ เต็มแล้วครับ ข้างในเพิ่นก็เก็บถ่านะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับว่า มันสิมีหน่อยมีหลายส่ำใดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเบิ่งในป่านำกันครับพี่น้องครับ ไปครับ ป่านี่แหละครับ ที่เก็บออกมาเมื่อกี้นี่ครับ หมู่บ้านก็มาเก็บครับ ตอนแลงนะครับ ตอนค่ำก็ได้หลายเติบประมาณ 4-5 กิโลครับ ออกมามืดๆนะ ค่ำๆ คราวเดียว มาเอาอุปกรณ์เสริมครับเนี่ย เต็มไปแล้วครับ ไปพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกัน มันสิมีหน่อยมีหลายนะครับ คนเก็บข้างในมันก็มีครับ ง่อมๆอยู่ครับ หลายอยู่ครับ นะ เห็ดออกหลายอยู่ครับ เพราะว่าผู้ใดมาก็ได้เบิดทุกคนนะครับ ไผมาก็ได้เบิด ไปกินนะครับ นี่ครับ เคลียร์เบิ่งครับ ป่านี่ออกเบิดครับนี่ ก็บ่หลายไร่ ประมาณสัก 20 ไร่ได้ครับ นี่ครับ เห็ดก็อยากออกเฒ่าแหน่จักหน่อยแล้วล่ะ นี่ครับ เห็ดเฒ่าแล้ว อันใดเฒ่าแฮงเฮาก็บ่เอาครับ เอาแต่ดอกมันหนุ่มๆนะครับ เฒ่าแล้วก็ คันเอาไปลงไปใส่ในนี่มันก็เต็งกันครับ พังครับ <laughs> ในกะต่าเนี่ยครับ หาดอกมันหนุ่มๆครับ มันก็สิมีหลงเหลืออยู่นะครับเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นเห็ดนาแหล่ครับพี่น้อง เห็ดนาแหล่เพิ่นว่า เคลียร์ไปก็สิพ้อไปเรื่อยนะครับ ดอกน้อยดอกใหญ่ โอ้ เฒ่าหลายก็บ่เอาครับ เปิดไปเรื่อยครับพี่น้อง เปิดไปเด้อ โอ้ โอ้ โต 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 โอ้ เฒ่าแล้ว คนนะครับ เฒ่าคนบ่เห็นครับ คันเฒ่าคันดอกมันยังแข็งครับ พอเอาได้ครับพี่น้อง คือจังซี่ครับนี่ จังซี่ก็ดอกใหญ่อยู่ครับ แต่มันก็ยังแข็งอยู่ครับ แข็งนี่เอาได้นะพี่น้อง ดอกบ่อย่างงามครับ ฝนตกแฮงครับเมื่อคืนนี่ ถืกดอกเห็ด นี่ครับพี่น้อง เฒ่าหลายก็บ่เอา นี่ครับ เคลียร์ไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็เจอ นี่ยังแข็งอยู่ครับพี่น้องนี่ ยังแข็งอยู่ หัก เอาไปเบิ่งนำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นครับ เพิ่นเก็บอยู่มุมทางพุ้น เพิ่นเก็บ ฮอยเพิ่นเก็บไปเบิดแล้วครับ แถวนี้ ฮอยเพิ่นเคลียร์ ตอนที่ผมออกไปเปลี่ยนกะต่านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นได้น้อยได้หลายส่ำใดครับพี่น้อง แต่คิดว่าเพิ่นสิได้หลายอยู่ดอก คนมาเก็บกันหลาย หลายหมู่หลายกลุ่ม เพิ่นครับ เพิ่นอยู่มุมนั้น เต็มตะกร้า เหลียวเบิ่ง เปลี่ยนบ่ เปลี่ยนตะกร้าบ่
โอ้ย ว่าสองตาเลยสิ
พูดแล้ว
มันยังเต็มเนาะ
โอ้ย นี่ครับ เต็มตา เต็มตา เป็นจั่งใดทางพุ้น
ประตูหัวก็มา
บ่ บ่ หมู่เพิ่นไปจั่งใดล่ะ
พุ่น พุ่น ไปทางพุ่น
อ้อมไปทางพุ่น
เออ
โอ้ โคกมันกว้างไปเรื่อยเด้ ใครดอก มันบ่หลงโคกดอก อันนี้มันติดทาง แม่นอยู่ดอก ส่งสิหิวข้าวแล้ว
มา มา หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว
<laughs> เบาหวานขึ้นแล้วเพิ่นว่า เพิ่นกำลังออนซอนเห็ดครับ ออกพอให้เขาเจ้าได้กินอยู่ ไปเบิ่งหมู่เขาเจ้าซุมพุ้นเนาะครับ ว่าเพิ่นสิได้น้อยได้หลายส่ำใด ไปลุ้นกันครับพี่น้องครับ อ่ะ มาอีกหมู่หนึ่งครับพี่น้องครับ จักสิน้อยสิใหญ่มาเบิ่งนำกัน โอ้ อยากเฒ่าแล้ว มีฮอดตะขาบครับนี่ ตะขาบ ตะขาบ
เอามาแม่เทมาแม่สิเอาออกมาแม่ไป
บ่กินอยู่ไส
บ่ได้ไปซื้อบ่
บ่ โอ้ย เต็มกะต่าครับพี่น้อง เต็มกะต่า นี่
เจ้าเก่าเจ้าเดิม ยังว่าเคิก
แต่เห็ดรุ่นเจ้าของ
ทั้งพุ่นก็เต็มกะต่า สองกะต่าแล้ว
รุ่นคนเก็บ อ่ะ เอาไปเนาะ
โอ้ย นี่ครับ ดอกน้อยๆ ก็โอเคอยู่ครับนี่ ดอกงามครับนี่ นี่เป็นดอกงาม ฝนตกค่ำเลยแตกเลยมนครับเห็ดนี่
บ่เละหั้นนะ คือมันแก่กัน
แม่นนะครับ
ตาที่สอง
ตาที่สองกับตาหนึ่งเต็มไปแล้วครับ ประมาณสัก 5 กิโล นี่ครับ เปิดใบตองขึ้นก็มันเจอโลดครับพี่น้อง อันนี้คือเห็ดหน้างัวนะครับ เห็ดหน้าวัวนะครับ
โหลดมาตีงานเลี้ยงก็ได้ ไปให้เพิ่น
ซ้ำมีโอกาสเก็บไว้เด้อ ไปนึ่งสะสมไว้
เอาใบตองห้องนะ เอาใบตองห้องนะ มันทับกันโพด
อย่าว่าแต่ปีนี้เด้อ
จักเดี๋ยวเบิ่งหาใบตองก่อน
กินได้เป็นปี นี่ครับ หาย่างหมุนไปหมุนมาแถวนี้ก็เจอครับพี่น้อง
ย่างฮอยเก่าก็พ้อ
ย่างฮอยเก่าก็พ้อ เพราะว่า
เพิ่นหาไปแล้ว ย่างนำก้นก็ยังได้
อยู่คนละมุมเนาะ
เอามาเทใส่กันไปไหนอุ้ย เอาเมือ เอาเมือเฝ้าเลยเนาะ มันก็เต็มเบิดทุกกะต่า เฮ็ดแนวใด อันนี้ย่างอันนี้
นี่เด้ เอานี่ไปใส่ใหม่
เต็ม เจ้าก็สิเมือบ่
พอแล้วท่านเพิ่นว่า อ่ะ นะ พี่น้องจังว่าเบิ่งผลงานร่วมกันว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดพุ้นน่ะ
อันว่างไปขายรถเดี๋ยวมุ่นเด้อ
นี่
พุ่นอ่ะ
เคยว่างหรอกสิมันมุนสิ
มันดอก
เต็มกระตาครับ
กระแทก มัน
เต็งกันหลาย
เออ มันค่ะ
เอามาเทใส่กัน หาเก็บเห็ดที่บ่ตัดขาเห็ด
<laughs>
เอามาใส่แล้วแม่ก็
บ่อันก็สิบ่ได้ตัด มันอันนี้ถ่ายคลิปมื้อหนึ่งถ่ายคลิปมื้อหนึ่งเก็บเห็ด
กระตาน้อย
โอ้ยเอากระต้านั่นล่ะ
บ่มันมีสามคนมันมีสองกระตาเดี๋ยวนี้กระซ่ามาเก็บใส่น้ำ
เทใส่นี่
เก็บใส่น้ำกันเนาะ
มันก็ล่นบัว
พอแล้วพอแล้วมันหล่นมันสิแตก
มันแตก
จักสิได้ซ้ำใดดอกเก็บต่อนะอย่าไปอะไรข้างในสอง
อีหลีเสียข่อยนี่หน้าแดงมันแตก
สร้างมันแตก
ถ้าเรากระตาน้อยนะเอาใส่หั่น
เออเอาตานั่นกับตานี่ก็กิโอ้ยสิเอาไปหมด
ตาไปรถ
พอตู้นั่นว่าเห็ดกออยู่ป่านั่น
อืม
เอารถมาไอ้ยอดเอารถมา
รถมาขึ้นทาง
ไป
เจ้าไปเอารถมาไว้นี่แหละเห็ดเนี่ย
โอ้
บ่เอาไป
พุ่น
ผิวไปทาง
ออกไปหนทางพุ่น
ไปเฮาอยู่สองคนกับสองสามคนสองตาค่ะ
ยากะขี่รถไปซื้อ
มาทอดด้วยกันนะรู้มาทอดแล้วมันสิแตก
ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
เพิ่นถ่าย
เออ
ไอ้ยอดไอ้ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายรูปภาพนิ่งนะ
เขาเจ้าบ่ได้
เดี๋ยวเฮ็ดปก
เอาออกเอาไปตองออก
จะเห็นเห็ดเขาสิว่าเอาพูนเอาปากกระต้าไว้
เก็บภาพครับเบิ่งกันต่อครับพี่น้องบ่พออีกหมู่หนึ่งหน่อยๆหมู่ใหญ่ครับ นี่ครับ มีดอกน้อยดอกใหญ่ นี่ครับแมนเบิดนี่ครับนี่เข้าไปข้างในนี่นี่ครับนะครับ เปิดไปตองออกแม่นโหลดครับ ก็มองออกก็เป็นโมงสิแหละครับ5 ดอก 10 ดอกนะครับนะขออนุญาตเก็บเห็ดนะครับเด้อมาเก็บไปแล้วกันครับหักพร้อมครับจงบ่ได้ตัดตีนเห็ดเพิ่นว่านะครับหักออกนำมีดก็มีอยู่ครับ ดอกกำลังงามครับนี่พอดีสวยงาม ดอกกำลังสวยนะครับกำลังงาม พอแบบนี้สองสามหมู่ก็ได้แกงแล้วครับทำที่แกงครับพี่น้องเกินเฮ็ดนาแลครับแซ่บอยู่ครับเมื่อวานนี่ผมก็ไปเฮ็ดนาแลนะครับ เป็นหนึ่งกินโอ้แซ่บ กองไว้ก่อนครับพี่น้อง เคลียร์ เคลียร์ เดี๋ยวเอาเห็ดใส่กะต่าครับพี่น้อง คันเจอหมู่ใหญ่ๆ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับ มันเบิ่งเพิ่นเจอหมู่เห็ด เทิงถ่าย
เฮ้ย มันสะออนเห็ดซื่อๆ แล้วหลังนะ
เทิงอัน เพิ่นเทิงถ่ายคลิปให้ผู้เบิ่ง เทิงเก็บเห็ดสะออน
เงินก็อยู่ในกระเป๋าอยู่ในตู้ตัว
เอามาหาเบิ่งพี่น้อง
เออ ใส่ถุงก่อนนะ ใส่ถุงละ
อันนี้เป็นเห็ดถ่านครับพี่น้องครับ ดอกดำๆ เนี่ยครับ เห็ดถ่าน นี่ครับ ปิ้งป่นเนี่ย โอ้ สุดยอด พอเพิ่นเห็ดถ่านเนี่ยครับ ปิ้งป่นบักอย่างคัก มีอยู่สามดอกครับนี่ หาเบิ่งต่อไปครับ พ้ออีกหมู่น้อยๆ ครับ เปิดเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เห็ดหน้ามุม จำนวนหลายมื้อนี้ เห็ดหน้ามุมครับ หมู่เดียวนี่แกงถ้วยน้อยหนึ่งครับ เก็บก่อนนะครับ จั่งปาดตีนทีหลังนะครับ เก็บให้พี่น้องเบิ่ง อาหารอีสานบ้านเฮาครับ ซ้ำยามมันออกก็ต้องเก็บเอาครับ เพราะว่าปล่อยไปก็เปื่อยคือเก่าครับ เป็นปุ๋ยดินคือเก่านะครับ ซ้ำมันออกเก็บเอานะครับ ไปล้างนึ่งไว้นะครับ กินได้โดนครับ เป็นปีนะครับ เอาไปฝากต้อนพี่น้องนำนะครับ คันมันหลาย แต่ก็หลายอีหลีครับ มื้อนี้เห็ดออกหลาย แต่เมื่อวานนี่แหละครับ เมื่อวานผมก็มาเก็บค่ำๆ ก็แม่นว่าได้หน่อยครับ ได้หลายครับ มันมืดก่อนครับ เมื่อวานนี้ฝนก็ตกแฮงนะ ขออนุญาตปาดตีนเห็ดก็ได้ครับเด้อ ล้นกระบุงกระต่า ได้มาเทไว้ท้ายรถ อยู่ทางหน้ารถก็มีครับ ไปเบิ่ง พู้นนะครับ มีนะ อยู่ในหน้ารถครับนี่ เกือบเต็มถังสีใส่หลายบ่ได้ครับ มันทับกัน มันมุ่น ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็หิวข้าว หิวข้าวครับพี่น้อง ผู้เก็บผู้มาใหม่ก็มาครับ เอาเห็ดไปส่งรอบหนึ่งแล้วครับ เอาเห็ดไปลงรอบหนึ่งแล้ว บาดนี้ก็หมู่เพิ่นมากันหลายคนครับ เป็น 10 บาดนี้นะครับ ปล่อยเพิ่นเก็บ พวกผมก็สิมากินข้าวแล้วครับบาดนี้ หิวข้าว นี่ครับ ย่างไปจังใดก็เห็นเห็ดนะครับนี่
เฒ่าเว้ย เฒ่าคือคนพ้อเลย
<laughs>
ว่านี่มีดอกน้อยอยู่เนาะ
นี่สองดอกมันเห็นแบบ
น้อยคือคนเก็บ ดอกเฒ่าคือคนพ้อ
อ่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อคลิปนี้ เก็บเห็ดปีนี้ออกหลายครับ แต่ว่าหม่องนี้นะครับหม่องอื่นบ่ฮู้ สรุปแล้วตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณสัก 30-40 กิโลพุ้นละครับ รวมๆแล้ว คันว่าหลายกว่าหั้น นี่ครับ ดอกงามๆ ตุ้มๆ ครับพี่น้อง เคลียร์เอานำใบไม้นี่แหละ
เอาไปในกระตานี่
ในกระตานี่ครับ นี่กระตาที่สี่ที่ห้าแล้วนี่
กระตาที่หก
เอาไปเทไว้ใส่บุญ <laughs> เทไว้กระบะรถครับ นี่เด้ นี่ป้านี่มาเบิ่งแน่นี่ นี่ครับ อยู่นี่ก็มีครับพี่น้อง
ไปกินโต๊ะจีนติผู้ลังคน
โต๊ะจีนกินยามใดก็ได้แม่นบ่ บ่อึด อันนี้นี่ มาแม่ นี่ โอ้ อัน น้ำ
ซุมอยู่โต๊ะจีนก็จนผิด โอ้ย
แม่นเบิด
เหยียบซะเนาะนี่
นี่ครับ บักอย่างหลายเลยครับนี่ นี่ครับนี่ เนี่ย เปิดขึ้น เปิดขึ้นมึงแล้วบนครับพุ่น พุ่น ว่าหน่อยเด้ครับ ย่างไปย่างมาก็เหยียบครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตาม ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้อง ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนบาดพุ่น ผู้เพิ่นนั่งกินข้าวถ่าอยู่พุ่น ไปเบิ่งกับข้าวนำกันครับพี่น้อง มาเบิ่งดูเพิ่นกินหยัง นี่ก็มี เบอร์ มีต้มกบ ซุปหน่อไม้ แกงเห็ด โอ้ ปิ้งตับ อ่ะ พี่น้องมากินนำกัน ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ